นาโอยะ อิโนอุเอะเปิดเผยล่าสุดว่า เป้าหมายต่อไปของเขาคือการเป็นแชมป์โลกอีกครั้ง โดยล่าสุดนั้นมีรายงานข่าวมาจาก boxing scene dot com ว่า นาโอยะ อิโนอุเอะ อดีตแชมป์โลกสามพิกัดรุ่น ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเป้าหมายต่อไปของเขา คือการเพิ่มน้ำหนักและกลายเป็นแชมป์โลกอีกครั้ง ผมแน่ใจว่ามันจะเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่สำหรับผม จนถึงตอนนี้เนื่องจากผมจะต้องจัดการกับปัญหาที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างร่างกายของผมเอง จนถึงปัจจุบันนั้น นาโอยะ อิโนอุเอะได้แสดงให้เห็นถึงพลังของเขาที่อยู่ในระดับที่สูง โดยสถิติการชกของนาโอยะ ชนะ ยี่สิบสี่ ครั้ง ชนะน็อก ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ไม่เคยแพ้หรือเสมอใครสำหรับสตีเฟ่น ฟูลตันนั้น สถิติการชกชนะ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ชนะน็อก แปด ครั้ง ไม่เคยแพ้หรือเสมอใคร ฟูลตันพยายามที่จะป้องกันแชมป์โลกของเขาเป็นครั้งที่สาม และเป็นการไปชกนอกประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกอีกด้วย โดยคู่มวยนี้นั้นจะถ่ายทอดสดทางแอป Limino ที่จะเปิดตัวในเร็วๆนี้ที่ประเทศญี่ปุ่น และบน อี เอส พี เอ็น Plus ในสหรัฐอเมริกา และชกในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ ที่โยโกฮาม่าอารีนาในเมืองโยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่น บ้านเกิดของนาโอยะ อิโนอุเอะนั่นเอง